วัสดีครับทุกคนอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดมาให้รับชมกัน2เล่มนะครับก็จะประกอบด้วยมีดหมอของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ซึ่งก็จะเป็นขนาดสาริกาแล้วก็ปากกานะครับเดี๋ยวขอ รีวิวของหลวงพ่อรุ่งก่อนละกันนะครับ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ สวยงามมากนะครับโดยเฉพาะบริเวณด้ามงาของเขานะครับยาวอยู่ที่ประมาณเกือบ4นิ้วเฉพาะใบเขาอยู่ที่ประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับ ก็ยังคงอยู่ในไซส์ขนาดสาริกานะครับ เป็นด้ามงา ฝักไม้นะครับ รัดหวายให้ใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมเขามันชำรุด กันเขาเนี่ยเป็นทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับสวยงามมาก แต่ที่สำคัญตรงงาเนี่ยต้องบอกว่า งาฉ่ำๆเลยนะครับ งาสวยมากครับ ปกติมีดหลวงพ่อรุ่งที่เป็นด้ามงาแล้วก็เล็กๆแบบนี้พบเจอน้อยมากนะครับไม่ค่อยเจอนะ ใบมีดก็จะเป็นเหล็กออกสีดำๆนะครับ มีลวดลายเสมาเปลวเพลิงชัดทั้งสองด้านนะครับ ใบมีดเขาประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้ว ไม่ถึง2นิ้วครึ่งนะครับ2นิ้วนะครับ สวยงามมาก เสมาเปลวเพลิงก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเล่มนี้จะไม่มีตะกรุดนะครับทุกคน คือมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยจะมีทั้งแบบที่มีตะกรุดแล้วก็ไม่มีตะกรุด แต่ว่าถ้าคนที่เขานิยมเล่นส่วนใหญ่ก็จะเล่นแบบมีตะกรุดนะครับ แต่ ถึงจะไม่มีตะกรุดแต่เป็นมีดแท้เหมือนกันก็ไม่ได้ส่งผลต่อพุทธคุณนะครับพุทธคุณก็ยังคงดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ จริงๆแบบที่ไม่มีตะกรุดเนี่ยรู้สึกว่าจะหายากกว่าที่มีตะกรุดด้วยซ้ำไปนะครับ ขนาดกระทัดรัดเล็กสวยงามดีมากเลย ใครชื่นชอบมีดเล่มเล็กๆหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ขนาดสาลิกาแล้วก็เป็น ด้ามงาช้างด้วยก็มีเล่มนี้นะครับ ให้พินิจพิจารณากันนะครับ ชอบก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ต่อไปอีกเล่มหนึ่งครับ เล่มนี้จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้ยาวความยาวจะอยู่ที่ ประมาณเกือบ5นิ้วนะครับ4นิ้วเกือบ 5นิ้วเลย เล่มนี้ก็ เก่าแก่สวยงามเหมือนกันนะครับ เป็นด้ามงาฝักงาเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ นาคเงินนะครับ แล้วงาเขาเนี่ยด้วยความที่ผ่านการใช้งานมาโดนคราบเหงื่อคราบไขนะครับ ก็เลยจะทำให้มีสีงาที่ออกมาออกจะสีหม่นๆหรือออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของมีดที่ผ่านการใช้งานมานะครับ
เล่มเล็กๆ
เก่าแก่สวยงามมากเลย ก็เป็น ลวดลายเสมาใบโพนะครับเป็นงาน ฝีมือของช่างสอนนะครับ เดี๋ยววัดความยาวให้ดูความยาวอยู่ที่2 นิ้วครึ่ง เกือบเกือบ3 นิ้วนะครับความยาวเฉพาะใบของเขา ลายโพช่างสอนนะครับ ช่างสอนกับช่างฉิมฝีมือดีพอๆกันเลยครับ เป็นพี่น้องกันด้วยนะครับสองช่างนี้ ใบมีดออกเหล็กดำๆนะครับเก่าสวยมาก อายุก็มากกว่า90 ปีแล้วครับมีดแบบนี้
สองกษัตริย์อยู่ข้างล่างก็มีเล่มเดียว
ที่เหน็บเขาก็สมบูรณ์นะครับมีดเล่มนี้ถึงแม้จะดูเก่าๆนะครับ งาอาจจะดูแบบผ่านการใช้งานมาเยอะก็จริงแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมของมีดต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่สมบูรณ์แบบมากนะครับไม่มีตำหนิเลย ใครชื่นชอบสนใจนะครับมีขนาด ปากกาสวยๆแบบนี้ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ
อืม
ติดต่อสอบถามมาได้มีทั้งสองเล่มนี้ไม่มีโยกคอนนะครับกันแน่น
เยอะ
ข้างแน่นสมบูรณ์ดีนะครับ
มีสองกษัตริย์ค่ะ
ชื่นชอบสนใจก็ลองพินิจพิจารณาดูได้เลยครับ เก่าสวยมาก งดงามมากนะครับสองกษัตริย์ เงินนาคครับผม ก็วันนี้นำมาให้ชมกัน2เล่มนะครับจะมีหลวงพ่อลุ่งกับหลวงพ่อเดิมนะครับ ชอบเล่มไหนก็ติดต่อสอบถามมาพูดมาคุยกันได้เลยครับ เป็นมีดสวยแท้ทันยุคทั้ง2เล่มแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ